อันนี้นะ ก็ไปใส่แขนมาข้างหนึ่งก็เหลือไว้ด้านหลังเนาะแล้วก็ หลบสาบ ด้านหน้ามานะเดี๋ยวใส่หุ่น อ่ะ อันนี้เดี๋ยวจะรีวิวดีกว่าคือมันจับยากแม่หม่องก็ไม่เคยทำเนาะ ไม่เคยทำไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันมันก็เลยแบบว่าไม่ได้เปิดกล้องให้ดูเนาะตอนทำใช้เวลานานมาก อันนี้เป็นชิ้นต่างหากจากอันนี้เนาะ เย็บกลับ เย็บกลับ9 นิ้วจริงๆทำ8ก็พอ7 ครึ่งหรือ8น่าจะสวยกว่านี้ แบบตรงเนี้ยมันพอดี แต่ตรงเนี้ยมันใหญ่ไป นะ ถ้าเราทำเอาจริงแถวแถวเนี้ยเนี่ย ช่วง10 นิ้วแรกเนี่ย น่าจะทำสัก7 ครึ่งหรือ8เนาะมันจะได้เล็กหน่อย นี่มันใหญ่ ไปนิดนึง แต่ว่าแม่หม่องไม่แก้แล้ว เอาให้มันอารมณ์ประมาณนี้ ผ้าเนี้ยมันจะเนื้อทิ้งตัวนะมันจะไม่เหมือนของเขาหรอกเนี่ยของเขามันจะประมาณเนี้ย มันจะแบบโป่งๆมันจะแบบเนื้ออยู่ตัว มันจะเด้งตัวนะแต่อันเนี้ยเนื้อมันผอกแผกมันลู่ลง ก็เลยต้องจับตรงนี้ให้มันตึงๆให้มันตึงๆเนาะ แล้วก็บวกกับตรงนี้มันใหญ่ด้วยมันใหญ่มันก็ทำให้วงสวิงตรงเนี้ยเพี้ยนไปเนาะ แต่ไม่ทำเหมือนเขาแล้วบอกตั้งแต่ตอนแรกว่ามันจะไม่เหมือนเขานะจ๊ะ <laughs> ก็เอาเนี้ยวางลงเนาะ ตรงๆวางลง เวลาเราเย็บกลับแล้วเราก็รีดแบให้มันอยู่ตรงกลางแบบเนี้ยเนี่ยตะเข็บอยู่ตรงกลาง เนี่ยก็เอามาวางปุ๊บแล้วก็พับลง แล้วก็พับขึ้นเหวี่ยงมาแล้วก็เอาตัวเนี้ยพับลงก็ซ่อนไว้ด้านในนี่ เนี่ยตัวเนี้ยกลึงซ่อนไว้ด้านใน แล้วก็คล้องมา แล้วก็เข้าแขนไปพร้อมกันกับอันนี้ เนี่ยยัดเข้าไปในแขน แล้วก็เจียนออก นี่เดี๋ยวแม่หม่องเจียนออกเลย ให้มันมดเข้าไปอยู่ด้านในนี่เนาะก็จะเป็นแขน นี่แบบนี้ แค่นั้นแหละ จับอยู่นานเหมือนกัน ไล่กว่าจะได้เท่านี้เนาะ ไม่เหมือนของเขาหรอกแต่แบบอารมณ์แบบใกล้เคียง น่า น่านะ น่านะนี่แหละ ถึงได้บอกว่าอย่าไปอาสาว่าเราจะทำเหมือนเขานะไม่เหมือนอะแม่หม่องทำไม่เคยเหมือนเนาะก็จะได้ประมาณนี้ มันก็จะแบบ เท่านี้แหละเอาแล้ว เนาะ โอเค จบคลิปเดี๋ยวค่อยมาดู ตอนที่เสร็จเป็นตัวไหม เดี๋ยวเรามาเข้าข้างอันนี้ แล้วก็เย็บกลับติดซิปให้เรียบร้อยเนาะ บาย